ซดน้ำก่อนซดน้ำก่อน ต้มแซ่บแซ่บอีหลีพี่น้อง มาพี่น้องจะคำใหญ่ๆแซ่บๆนำกัน พริกหยวก ต้มแซ่บ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกันละค่ะกับนวลฉวีวิถีแนวกินอีสาน Hello everyone, welcome to Isan Way of Cooking ค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ก้อยขมจ้ะต้มแซ่บจ้ะของแซ่บอีสานเนาะจ้ะมาสู่พี่สู่น้องกินจ้ะ ผักกับมะระขี้นกจ้าต้นหอม ถั่วฝักยาวด้วยค่ะ อันนี้โหระพาอันนี้พริกหยวก มีหอมไข่มุกมาพร้อมจ้ะลูกโดดกองอัญญะเลยจ้ะพี่น้องจ้ะผักกาดขาวจ้าแล้วก็มีผักตังโอจ้ะพี่น้องจ้ะขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องจ้า sticky rice ให้หัวใจก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะมากับหัวใจดวงบักใหญ่ฮักสุผู้สุคนเด้อค่ะ จังได ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ มาพี่น้องจ้ะมาแซ่บๆนำกันบัดนี้ ข้าวก็นึ่งฮ้อนๆแล้วใหม่ๆจะนึ่งแล้วใหม่ๆฮ้อนๆจ้ะต้มก็ต้มหาก็สุกเนาะจ้ะ แบบฮ้อนๆจ้ะ เอา ซดน้ำก่อนจ้ะซดน้ำก่อน ต้มแซ่บแซ่บอีหลีพี่น้อง อ้าย เข้ากับบรรยากาศสโนว์กำลังสิตกจ้ะ มาพี่น้องจ้ะคำใหญ่ๆแซ่บๆนำกัน พริกหยวก ได้หยังกินกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มันนูโดซุปจ้ะ ใส่ทั้งมะนาวใส่ทั้ง ดีงัวนะจ้ะต้มแซ่บ ไปตลาดเดี๋ยวโหระพามาจ้ะมาเนี่ย กินยามใดก็แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะของแซ่บอีสาน สุดยอดจ้ะ แกมมะระขี้นกด้วย อันนี้ผักตังโอเพิ่นว่าจ้ะ โอ้ย แซ่บเข้ากันจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักหลายๆ พริกหยวก มีแฮงจ้ะ มีแฮง อันนี้ก็จะเป็นดอกจอกคือกันนะจ๊ะ ดอกจอกต้มแซ่บ ลาบก็ขม มะระก็ขมพี่น้องจ้ะ กรอบดีขนาดจ้ะ ผัก มีแฮงจ้ะ สดฮ้อน ตอนบักใหญ่ๆ เลยจ้ะ โอ้ย โอ้ย กระเทียม ขึ้นจมูกจ้ะ เรียกหัวแตกซาวเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อุ้ย อิ่มจ้ะพี่น้อง หิวหลายกินบ่ได้หลายจ้ะ คำสุดท้ายจ้ะ มีมื้อนี้กินข้าวบ่เบิดกล่องพี่น้องจ้ะ ซุมื้อกินเกลี้ยงกล่อง เอา คำสุดท้ายพี่น้องจ้ะ คำบักใหญ่ๆ ตาสวด แซ่บเข้ากันคักจ้ะ โหระพา ค่ะพี่น้องจ๋า จังใดฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ฝากเข้ามาติดตามนะคะ ช่อง YouTube ครัวนวลฉวีจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆค่ะ Thank you for watching. Hope you guys enjoy the video and I see you my next video. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.